เปลี่ยนบรรยากาศกันมาบ้างครับ วันนี้นำเสนอเรื่องราวของน้ำหอม 5 ตัวจบสำหรับผู้ชายนะครับ มีกลิ่นไหนมีอะไรที่น่าสนใจบ้างรอติดตามกันได้ แต่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันมาบ้างนะครับ วันนี้จากที่ได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของรองเท้านะครับ รีวิวรองเท้าต่างๆ วันนี้ผมก็อยากจะนำเสนอเรื่องราวอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมชื่นชอบไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องของน้ำหอมนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะตัวแรกเลยที่ผมจะนำมานำเสนอกันนะครับ ก็มีจริงๆผมมีที่ใช้อยู่หมุนเวียนกันตอนนี้ก็มีอยู่ 5 ตัวนะครับ ก็ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีนะฮะเอาเป็นกลิ่นที่แบบ ง่ายๆก่อนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ กับตัวนี้ครับ Yves Saint Laurent นะฮะ Y Life นั่นเองนะครับนี่ สำหรับตัว Y Life ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ EDT นะครับ EDT หรือว่า Eau de Toilette นะครับ แต่ว่าจะมีความเป็น Intense นะฮะ มันก็จะมีความติดทนนานกว่าตัว EDT ทั่วไปนะ ตามความรู้สึกจากที่ได้ลองใช้งานนะครับ ก็ ติดทนประมาณแบบ เรียกว่าฉีดตอน 10 โมงเนี่ย ตอนประมาณ เย็นๆ 5 โมงเย็นอะไรเงี้ย ก็ยังพอได้กลิ่นอยู่นะครับ บอกเลยว่าสำหรับใครที่ชอบน้ำหอมที่มีความสดชื่น มีความแบบหวานๆนะฮะ ผมมองว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่างตัว ที่เป็นโคโลน แล้วก็ความสดชื่นตรงนั้นนะฮะ กับตัวที่เป็น ตัว EDP นะครับ ที่เป็นตัวความเข้มข้นเต็มที่เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีความสดชื่น มีความหวานๆปนกันแบบว่าลงตัวมากๆสำหรับคนที่ชอบนะครับน้ำหอมในเชิงแบบสดชื่นสดชื่นนะครับ แล้วก็จะมีความหวานแฝงอยู่นะฮะ ฉีดไปทำงานก็ได้นะฮะ ฉีดไป เที่ยวก็ได้นะครับ ผมว่าอากาศร้อนๆไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับสำหรับตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่ผมใช้มาพักใหญ่ละ แล้วก็ปริมาณเหลือน้อยแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าใช้มานานจริงๆนะครับ กับตัว Versace Eros Flame นะครับ นี่ สำหรับตัวนี้นะครับ Versace Eros Flame นะครับ ก็จริงๆ ตัวสีน้ำเงินนะฮะ ที่เป็นตัวสีน้ำเงินอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Eros นะครับ ก็ตัวนั้นจะเหมือนได้รับความนิยมมากกว่านะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนั้นผมมองหาน้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งที่อยากจะใช้นะครับ ก็พบว่ากลิ่นเนี้ยมันมีเสน่ห์บางอย่างที่อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน มันมีความสดชื่น แต่ว่ามันมีความหวานหนักๆที่แบบนำมานะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น EDP นะฮะ จะมีความติดทนพอสมควรเลย ผมรู้สึกได้ว่าจากที่ผมใช้มาทั้งหมดตัวนี้จะมีความติดทนที่ใช้ได้เลยนะครับ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยจะมีความตัว กลิ่นเปิดนะฮะที่พอฉีดฟับเนี่ยมันจะมีความสดชื่นนะครับเบาๆนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอทิ้งช่วงไปสักระยะหนึ่งเนี่ยคราวนี้มันจะเป็นความแบบหวานนวลๆเลยนะครับของแบบวานิลาอะไรประมาณนี้นะครับก็เรียกว่า เป็นกลิ่นที่น่าใช้มากๆนะครับสำหรับใครที่แบบ อยากจะฉีดแล้วรู้สึกมีเสน่ห์ไปเดทหรือว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้น่าจะเหมาะนะครับสำหรับตัว Eros Flame นะครับผ่านไป2กลิ่นแล้วนะครับคราวนี้จะเริ่มเข้าสู่ สิ่งที่เรียกว่า niche brand แล้วนะครับ2แบรนด์แรกที่แนะนำไปจะเป็นเหมือน designer brand นะฮะก็จะเป็นแบรนด์ที่เขาทำธุรกิจอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นแบบเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีไลน์ของน้ำหอมนะฮะแต่ว่าแบรนด์ที่ผมจะพูดต่อไปนี้จะเป็นแบรนด์ที่ทำออกมาเป็นแบรนด์น้ำหอมโดยเฉพาะเลยนะครับก็คือเป็น niche brand นะฮะราคาก็จะมีความแตกต่างกันจาก designer brand ด้วยนะฮะซึ่ง ตัวนี้ที่ผมภูมิใจนำเสนอเลยนะครับกับ Frederic Malle นะครับก็ นี่ คือเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือคุณ Frederic Malle เนี่ยที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาจะออกเงินทุนนะครับให้เหล่า perfumer หรือว่านักปรุงน้ำหอมเนี่ยได้ทำงานได้ปรุงน้ำหอมในรูปแบบที่เป็นศิลปะและแบบที่ตัวเองชอบจริงๆไม่ได้ถูกครอบด้วย branding ต่างๆเหมือนกับดีไซเนอร์นะครับซึ่งมีดีไซเนอร์หลายๆคนที่เป็นนักปรุงน้ำหอมนะครับจากบ้านดีไซเนอร์แบรนด์เนี่ยมาทำงานร่วมกับคุณ Frederic Malle นะครับอย่างตัวนี้เองเนี่ยเขาก็จะบอกชื่อเลยว่าเป็นคุณชองคลอสเอลิน่านะครับก็เป็นอีกหนึ่ง perfumer นะครับซึ่งกลิ่นสำหรับตัวนี้ชื่อว่า l'eau d'Hiver นะครับก็จะเป็นกลิ่นเหมือนสดชื่นสดชื่นน้ำค้างตัวนี้มันมีความพิเศษก็คือจากที่ผมได้ลอง test หลายๆตัวนะครับผมไปที่เคาน์เตอร์ตรง Embassy นะฮะซึ่ง มีให้ test กลิ่นหลายๆอันเลยอย่างตัวที่ดังๆของเขาอย่างเงี้ยก็จะเป็น Canal Flower นะฮะก็เรียกว่าเป็นกลิ่นที่เหมือน โอ้โหมันใช้กระบวนการการผลิตที่เหมือนในหนังนะครับเรื่อง perfume นะครับที่เป็นเรื่องเอาคนมาทำน้ำหอมมันเป็นเทคนิคกระบวนการเดียวกันเลยแต่นั่นคืออีกรุ่นหนึ่งนะฮะแต่รุ่นนี้จะเป็นเหมือนเป็น EDT นะฮะซึ่งมันก็จะมีความเบากว่าก็จะมีเทคนิคการปรุงน้ำหอมที่แตกต่างกันไปดังนั้นกลิ่นก็จะเบากว่านะครับเรื่องความติดทนสำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้ติดทนมากสักเท่าไหร่นะฮะประมาณแบบครึ่งวันก็จะจางๆละสำหรับตัวกลิ่นเนี่ยมันมีความ complex มากๆเลยมันมีความซับซ้อนนะฮะหลายๆกลิ่นที่ผมได้ลองของแบรนด์นี้เป็นกลิ่นที่มันอธิบายเป็นคำพูดได้ยากว่ามันจะแยกออกมาเป็นกลิ่นอะไรนะครับแต่มันเป็นความรู้สึกที่บอกว่ามันเหมือนมีความสดชื่นมันมีความแบบ fruity ไม่เชิง fruity มันเป็น citrus เบาๆนะครับมันมีความ หอมหอมแบบ powdery หน่อยๆนะครับผสมผสานกันแต่พอดมแล้วเนี่ยมันลงตัวมากๆเลยการกระจายตัวสำหรับตัวนี้มันจะไม่ แรงมากเหมือนน้ำหอมที่เป็นแบบดีไซเนอร์ที่ผมแนะนำไปทั้ง2ตัวนะครับ มันจะแบบเหมือนเราอยู่กับตัวเองนะครับ เราจะได้กลิ่นของเราเอง แล้วเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจสำหรับ Frederic Malle นะครับ นี่ต่อมานะครับแบรนด์ที่4นะครับ อันนี้โอ้โหเรียกว่าหลายๆท่านที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับเขาจะชื่นชอบยกให้เป็น The King เลยสำหรับน้ำหอมผู้ชายนะครับ นี่กับตัวนี้ครับ Creed Aventus นะครับนี่ ต้องบอกเลยว่า Creed เนี่ยเป็นแบรนด์น้ำหอมที่เรียกว่า มันมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับ และตัวกลิ่นเนี่ยมันมีความน่าสนใจก็คือมันจะมีความที่แตกต่างกันในแต่ละปีการผลิตนะฮะ หรือว่าเป็นล็อตการผลิตนั่นเอง มันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตัวที่ได้มาเนี่ยผมก็จะเป็นปี 2020 นะครับ ตัวที่เก่าๆแบบ 2019 ตัวเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่มี กลิ่นที่หลายๆท่านเนี่ยบอกว่าติดทนนานกว่านะฮะ อันนี้ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ลองเหมือนกัน แต่ว่าแค่ตัว 2020 เนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าแบบสุดยอดแล้วสำหรับผมนะฮะ จะอธิบายให้ฟังถึงความรู้สึกแรกที่ได้ไปลองนะครับ ครั้งแรกเลยได้เห็นว่ามีคนพูดถึงแบรนด์นี้เยอะ ผมก็เลยอยากรู้ว่ากลิ่นเนี่ยมันเป็นยังไงที่เขาบอกว่ามันหอมมันมีเสน่ห์ขนาดนั้นนะครับ ก็เลยเดินไปที่เคาน์เตอร์ตรงพารากอนนะครับ ฉีดฟึดแรก โอ้โห ผมบอกเลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่ได้ใจผมไปตั้งแต่ฟึดแรกเลย กลิ่นเปิดมามัน fruity มากๆนะครับ ก็คือหลายๆท่านเนี่ยเขาจะรู้ว่า base ตัวกลิ่นของเขาเนี่ยมันจะมีความเป็นสับปะรดนะฮะ แล้วหลังจากนั้นมันจะมีกลิ่นไม้ๆกลิ่นควันๆตามมาเป็นตัวแบบ base note ตามหลังท้ายๆนะครับ ซึ่ง บอกเลยว่ามันมีความหอมที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวมากๆเลยนะครับสำหรับตัว Creed Aventus ตัวนี้หลายๆแบรนด์นะครับก็มีเขาบอกว่ามีตัวโคลนนะฮะก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันตัวโคลน ซึ่งผมมองว่ายังไงสุดท้ายก็แล้วแต่นะฮะตัว original ย่อมดีที่สุดเสมอนะฮะก็เลย กดมาเลยครับสำหรับตัว Creed Aventus ตัวนี้นะฮะบอกเลยว่า เป็นที่สุดของน้ำหอมผู้ชายที่ อยากให้คุณได้ลองจริงๆครับ มาถึงกันที่กลิ่นสุดท้ายนะครับกับน้องใหม่สำหรับผมนะฮะแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะคลุกคลีอยู่พักใหญ่แล้วนะฮะกับตัว By Kilian นะครับ สำหรับ By Kilian ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกลิ่นที่ชื่อว่า Vodka on the Rocks นะครับก็เป็นอย่างที่บอกว่าตัวแบรนด์เนี้ย Kilian เนี่ยหลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ถ้าพูดถึง Kilian Hennessy นะครับก็จะนึกถึงตัวเหล้านะครับแบรนด์เหล้าที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับซึ่ง คนที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี้ยก็เป็นลูกหลานของคนในตระกูลนั้นนะครับเขาก็หันมาทำธุรกิจของน้ำหอมนะครับทำอย่างจริงจังเลยนะครับหลายๆกลิ่นเนี่ยก็จะเป็นการเอากลิ่นของเหล้านะครับมาผสมผสานแล้วมันลงตัวมากๆเลยนะครับต้องอธิบายว่ากลิ่นเนี้ยมันก็จะมีความสดชื่น fresh แบบสุดๆเลยนะครับจากวันนั้นที่ได้ลองผมลองหลายๆกลิ่นมากเลยนะครับกับตัว By Kilian จะมีตัวอีกอันนึงที่ค่อนข้างประทับใจเลยก็คือ Black Phantom นะครับตัวนั้นนี่คือแบบผมเอาตัว test ที่เป็นกระดาษนะครับกลับมาห้องเนี่ยทิ้งไว้3วันกลิ่นมาดมยังได้กลิ่นอยู่เลยคือแบบมันทนมากๆเลยแต่ตัวนี้ก็มีความทนอยู่พอสมควรนะครับแต่อาจจะไม่เท่าตัว Black Phantom นะครับตัวนั้นก็จะมีความแบบเป็น ช็อกโกแลตนะครับเป็นครีมครีมนวลๆนะฮะตัวนี้ก็จะมีความสดชื่นสดใสนะครับยังไม่ค่อยเห็นใครรีวิวเท่าไหร่นะครับผมเห็นบ้างนะฮะแต่ว่า ผมชอบตัวนี้เป็นพิเศษก็เลย กดมานะฮะอย่างที่บอกว่าหลายๆรุ่นของเขาเนี่ยมันไม่ได้มาแค่ตัวขวดนะครับอย่างถ้าซื้อรุ่นปกติเนี่ยก็จะเป็นขวดแบบสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินสำหรับตัว Vodka on the Rock นะฮะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเวอร์ชั่นที่มากับตัว Special Package หรูหราหมาเห่ามากๆเลยนะครับเปิดมาเป็นแบบที่ใส่นะฮะสามารถเอาตัวผลิตภัณฑ์ใส่เข้าไปปั๊บนะครับนี่แล้วก็มีกระจกต่างๆด้วยนะครับเรียกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยกับ By Kilian นะฮะเพราะเขาบอกว่าตัวน้ำหอมเนี่ยมันเป็น Perfume as an Art นะครับมันไม่ใช่น้ำหอมมันคือศิลปะนะครับดังนั้นหลายๆกลิ่นของเขาก็จะมีความน่าสนใจนะครับใครที่สนใจสามารถไปหา test ได้ที่ Embassy นะครับ Central Embassy แล้วก็ตัว Paragon นะครับก็ ลองดูฮะอันนี้โอเคครับผ่านพ้นกันไปสำหรับน้ำหอม5ตัวนะครับสำหรับผมก็อย่างที่บอกมันเป็นความเห็นส่วนตัวเนาะสำหรับผมถ้ามันอาจจะมีสักตัว2ตัวแหละที่อยู่ใน list ของใครหลายๆท่านที่สนใจนะครับถ้าใครยังไม่เคยทดลองน้ำหอมนะครับสำหรับผมนะผมมองในความรู้สึกส่วนตัวมันสามารถสร้าง character ให้กับคนคนนั้นได้นะครับคือเราอาจจะต้องตามหาหน่อยแหละว่าเราชอบกลิ่นแบบไหนเราอยากเป็นคนแบบไหนนะครับบางกลิ่นเนี่ยมันฉีดแล้วมันทำให้เรากลายเป็นคนอีกคนนึงมันมีบุคลิกเพิ่มอีกแบบนึงการเลือกน้ำหอมมันก็เหมือนการเลือก character ของเราเองเช่นเดียวกันนะครับบางคนเนี่ยใช้กลิ่นเดียวเลยก็ไม่ผิดนะฮะเมื่อก่อนผมก็ใช้แบบอย่างเงี้ยตัว L'Homme YSL นะครับตัวนี้ใช้แบบหมดไปแล้วนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่ามันมีหลายๆกลิ่นที่แบบใช้ผมเคยใช้แบบใช้เป็นกลิ่นเดียวนะครับแล้วมันกลายเป็น skin scent ของเรานะว่าเป็นกลิ่นประจำตัวของเรานะครับก็เป็นอีกแบบนึงหลายท่านอาจจะใช้ตาม occasion ตามโอกาสต่างๆไปเที่ยวไปเรียนไปทำงานนะครับก็จะแตกต่างกันไปดังนั้นก็สามารถเลือกก่อนนะครับอยากให้หลายๆท่านที่ได้อยากจะลองใช้น้ำหอมเนี่ยไปลองเลือกไปลอง test ที่เคาน์เตอร์นะครับหรือว่าซื้อตัว test ตัวแบ่งมาก็ได้นะฮะ ว่าให้เรารู้ว่าตัวนี้มันเหมาะกับเราจริงหรือเปล่า วันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกันด้วยนะครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้ว่าคุณใช้น้ำหอมอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ